สำหรับคนที่ไปยิมไปออกกำลังกาย activity เดินทางเราก็ปิดฝาอย่างนี้ปิดให้แน่นเห็นไหมเดินทางได้น้ำไม่หกอันนี้น้ำที่ถ้าเกิดไม่มีนี่น้ำในนี้เห็นไหมน้ำมันไม่หกนะคะน้ำไม่หกนี่เหมาะกับการเดินทางมากขนาดไม่ใหญ่มากเหมาะกับการไปยิมนะเหมาะคนรักสุขภาพกินน้ำให้เพียงพอเอาไว้ใกล้มือหยิบจับก็พอดีมือพอดีไม่หนักเกินไปนะคะเหมาะกับการใช้งานมากเหมาะสำหรับการเดินทางแล้วก็สวยหรูนะสวยหรูเลยนะคะไม่มีรอย scratch นะลด 15% มีเวลาที่เราเดินทางเราก็ต้องจับเดี๋ยวแก้วจะหลุดมือเพราะฉะนั้นเป็นซิลิโคนจับมีพวงกุญแจมีหลอดให้มีที่ปิดหลอดให้นะคะแล้วก็เคลือบสวยงามนะสำหรับคนที่กินน้ำได้น้อยแนะนำให้กินน้ำให้เยอะขึ้นเราจะได้สุขภาพแข็งแรงอยู่ด้วยกันไปนานแก้วcivagoถ้าใครกินน้ำน้อยลองเปลี่ยนพฤติกรรมการกินน้ำดูนะคะแก้วตัวนี้นะเอามานำเสนอในราคาที่ไม่แรงไม่แพงมากปักตะกร้าวางพิกัดไว้แล้ว คลิก